สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2568 นะ พา FC พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางนะผม ทุกวันนะ ตั้งแต่เช้าเหมือนเดิมนะพี่น้อง มื้อนี้ครับ พาเดินทางครับ มาหาปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วท่านผู้ชม บรรยากาศแดดดีพี่น้องนะครับ ช่วงกลางวันจะแดดดีฮอดค่ำพุ้นละท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามืดก็จังจะเย็นนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้นะครับ ปลายฝนต้นหนาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝนก็จะหมดแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเช้าบ้านเรานะครับ หมอกจะลงแล้วพี่น้อง หมอกลงแล้วนะครับ ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงกลางวันนี่ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวนี่ ช่วงกลางวันร้อนนะครับ ค่อยค่ำพุ้นละ มืดจังจะเย็นนะครับ เอามาฮอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ งวดเข้าก็มีเด้อพี่น้องเด้อ งวดบ่เข้าก็มี เป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะครับ หามักหาชอบ หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องนะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆ มาหาปู่คือเก่านะพี่น้อง มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ไป ปุ้นนะพี่น้อง เบิ่งแดดเบิ่งท้องฟ้านะครับ แดดอีหลี ยามแดด หมดฝนแล้วนะครับผม ไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ อู้ หมากหุ่งพี่น้อง หมากหุ่งพุ้นละพี่น้อง ไปฟังไปชมนำกัน กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ดีมีแฮง
สาธุครับผม
สาธุค่ะ
นะครับ วันนี้พี่น้องนะครับ วันนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2568 นะ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ธุดงค์กลางป่านะพี่น้องเนาะ อากาศแดดดีเนาะปู่เนาะมื้อนี้ นะครับผม พามารับชมครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะครับ งวดเข้าก็มีเด้อพี่น้องเด้อ งวดบ่เข้าก็มี งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะพี่น้องเนาะ แต่ว่า
ประมาณ
<laughs> เอาไหมงวดนี้
ออก งวดนี้ล่ะ
จังได๋ปู่ งวดนี้ได้ตัวใดปู่
ฮะ
งวดนี้
อ่ะ ฝันแล้วเมื่อคืนเนาะ
ฝันพร้อมบ่ปู่
ฝันว่า แล้วว่าฝันว่าพญานาคมาคุยนำสามตัว
โอ้ ฝันเห็นพญานาคมาคุยนำ โอ้
ผู้หนึ่งชื่อเสียง ผู้หนึ่งชื่อคาน ผู้หนึ่งชื่อหยังบุจำบ่ได้
โอ้ ฝันเมื่อคืนนี่บ่ปู่
ฝันเมื่อคืน
โอ้ คือฝันคักแท้ ธรรมดานี่มาหาปู่ ปู่จะบ่ค่อยฝันเด้ บ่ปู่ ฝันพญานาคสามองค์
สามองค์
มาคุยนำ โอ้
เดี๋ยวก็ติเบิ่งเลยครับ แล้วฝันว่า 125 ว่าซั่น
125 อันนี้คือเบิ่งจากทำนายฝัน
ทำนายฝัน
ถ้าฝันเห็นพญานาค บ่ปู่ แต่คุยนี่เพิ่นบ่ได้บอกหยังบ่
หมอเพิ่นว่ายังคุยกันธรรมดา
คุยกันธรรมดา แต่ว่าฝันเห็นพญานาค คือว่ามาสามองค์สามตัว สามองค์มาหา ฮู้จักฮอดชื่อ
จักฮอดชื่อ
โอ้
แล้วบัดนี้สามตัวบัดเห็นคักแล้ว คล้ายๆ ว่าหม่องขนหม่องงอนควัน บ่มันเป็นคือยังเป็น คือยังจะเป็นคือแผงม้านี่แหม เป็นอ่อนๆ หั่นนะ
ครับ เป็นคือขนม้า อยู่แผงเพิ่นน่ะ ครับ
เป็นคือขนม้า ยามมันถืกน้ำมันเขาเบิ่งคือมันเป็นแข็งๆ ว่าจะถี
ครับ
อันนี้ มันรู้ว่ามันตีงคือขนม้านี่นะ แผงขนคอม้าน่ะ
ครับ จังได๋ปู่บัดนี้
ก็เลขนะ เลขฝันนะ 125
125
เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งเลขทำนายฝันนะ
เลขทำนายฝัน คือว่าฝันเห็นพญานาค เบิ่งทำนายฝัน 125
แม่น
ถ้าเลขสูตรปู่เนี่ย ปู่ได้ตัวใดงวดเนี่ย
เลขสูตรก็ให้นะ 590
590
บ่แม่น 596
596 ครับ
นะ สามตัว 596 ว่า
ครับ
สองตัวก็นำไปรถบ่ 60 กับ 17
60 กับ 17 ถ้าเลขสูตรปู่ 596
596
ครับ บ่แม่น 590
บ่
แต่ว่าความฝันนี่ 125
125
พี่น้องนะครับ ปู่ว่าถ้าเลขคำนวณ เลขสูตรปู่ก็คือ 596 สองตัวตัวใดก็ปู่
60
60 กับ 17 บ่ปู่
60 กับ 17
ล่างบ่ปู่ ถ้าสองตัวเนี่ย โอ้
60 กับ 17 ล่างนะ
60 กับ 17
596 นะ
596 สามตัว 596 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นแนวทางพี่น้องนะครับ ปู่ว่าฝันคัก ฝันเห็นพญานาคสามองค์สามมาคุยนำปู่ว่า แต่ว่าอันนี้ปู่ก็เลยตีทำนายฝันเอาได้อพี่น้องเด้อ ทำนายฝัน 125 บ่ปู่
125
ทำนายฝันปู่ได้ว่า เบิ่งทำนายฝันตีเป็น 125 ถ้าผู้ใดมักความฝัน เพราะว่าในความฝันเพิ่นฝันว่าเพิ่นมาคุยนำซื่อๆ
คุยนำซื่อ
มาคุยนำซื่อๆ มาคุยนำปู่เนี่ย โอ้
ไปที่มันคุยเรื่องจื่อบ่ได้
จื่อบ่ได้ติปู่
จำได้แต่ชื่อ
แต่ว่ามาคุยนำ ตัวใหญ่บ่ล่ะปู่ พญานาค
ฮะ บ่รุ่นโอ่งนะ
โอ้ ตัวใหญ่เลยติปู่ ป๊าด
โอ่งมังกร
<laughs> เออ เอาพี่น้องนะครับ ปู่ก็เล่าความฝันให้ฟังเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ปู่ว่าถ้าทำนายฝันกัน 125
สีน้ำเงินกับสีเขียว
ตัวสีน้ำเงินกับสีเขียวเลย โอ้ สามตัวติปู่
ตัวหนึ่งสีใด
พญานาค พญานาคจะบ่น้ำเก้า จะบ่ 93 บ่ปู่
จักบ่ฮู้คือกันนะ อย่าว่าไง มันบ่ไกลดอก อยู่ในชุดนี่ล่ะ
พญานาค 953 แล้ว 593 แล้ว แต่เป็น รู้จักชื่อพร้อมมันบ่ปู่
จำชื่อพร้อม แต่ผู้หนึ่งจำชื่อบ่ได้ ชื่อหยังบ่ได้ ชื่อเสียงกับคานนะ
593 แล้วพี่น้องครับ แปล แต่ว่าปู่ว่าบ่ได้แปลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทำนายฝันกับ 125 ปู่ว่าถ้าฝันเห็นพญานาค พญานาคสามองค์สามตัว บ่าวเฒ่าจะคิดว่าพญานาคเก้าพี่น้อง เก้า สามก็คือสาม ห้า พญานาค จังไดล่ะ 593 ถ้าบ่าวเฒ่าตีแล้วพี่น้องนะ นี่คือตีซื่อ แต่ว่าปู่ว่า 125 ทำนายฝัน แล้วก็ชุดสามตัวที่ปู่ให้ 596
596
ล่าง
06 กับ 17
06 กับ 17 เอ้า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับผม ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ 16 ตุลาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนพี่น้อง เบิ่งซื่อๆ เฮานี่แหละนะครับ ปู่ว่าถ้าสูตรปู่ 596 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามตัวนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้อง เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัว หรือหาเฮาได้โชคใหญ่นะครับ 596 กับ 125 นี่นะครับ อันนี้ความฝันพี่น้อง ปู่ฝันเห็นพญานาคนะครับ สามองค์สามตัว ปู่ว่านะครับ แต่ว่าปู่บ่ได้ อันนี้ได้อพี่น้องเด้อ ปู่เบิ่งในแปลความฝันนะครับ 125 ถ้าฝันเห็นพญานาคนะครับ ล่างปู่ว่า 06 กับ 17 บ่ปู่ หาลอตเตอรี่เลยบ่ปู่
หาลอตเตอรี่เลย
เอาท่านผู้ชม
สั่งเลย
หาลอตเตอรี่ไปเลย 06 กับ 17 ความฝันนี่บ่าวเฒ่าตัดให้นำเด้อพี่น้องเด้อ 125 25 12 15 นะครับ แต่ว่าปู่เน้นชุดใด ชุด 596 หรือ 125
596
เน้นชุด 596 ปู่เน้นชุด 596 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่เน้นชุด 596 96 59 56 นะครับ ชุดนี้ปู่เน้น แต่ว่าความฝันนี่ก็เป็นชุดรอง หามัก 125 25 12 15 แต่ว่าถ้าล่างปู่เน้น 06 กับ 17 สองคู่ สองคู่เท่านี้นะปู่เนาะ ชุดล่าง
คู่เท่านี้แหละ
พี่น้องนะครับ ปู่ว่าถ้าหาลอตเตอรี่ก็หาไว้เลยนะครับ 06 กับ 17
มาโดนแล้ว มาออกอีก
มาหาปู่กะงวดเข้าก็มีเด้อพี่น้องเด้อ งวดเข้าก็เข้าติดต่อกันหลายงวดอยู่นะครับ แต่ว่างวดหลุดงวดที่ผ่านมาก็บ่เข้านะครับ แต่ว่าก็มาหาปู่คือเก่า มาหาปู่คือเก่าพี่น้องนะครับ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มี เฮาเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ คือบ่าวเฒ่าว่าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าผู้เพิ่นมักนะครับ ผู้เพิ่นมักปู่ก็ว่าไปหาลอตเตอรี่ไว้นะ ถ้าล่างชุดล่างก็ 06 กับ 17 ลอตเตอรี่ถ้าผู้ใดอยากได้สามตัวก็ 596 125 นะ เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวนะ บ่าวเฒ่าตัดให้ชุด 596 กับ 96 59 56 นะ ความฝันปู่กับ 125 แต่ว่าถ้าบ่าวเฒ่าตีความฝันปู่ บ่าวเฒ่าจะตี 593 ไหมปู่ 593 หรือ 973 เป็นแสนพี่น้องนะครับ เพราะว่าปู่ฝันเห็นพญานาค
เป็นได้คือกัน
พญานาคก็แล้วแต่คนจะตีนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าคิดว่าเป็นเก้า พญานาคเป็นเก้า เป็นเก้า เป็นเจ็ดจังซี่นะพี่น้องนะครับ 973 หรือ 953 อันนี้ เว้าสู่เอฟซีฟังซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าถ้ามักก็จังหาไว้ แต่ว่าปู่ว่าบ่ตีความฝัน เบิ่งแปลความฝันเลยบ่ปู่
แปลความฝัน เบิ่งในอันนี้นะ เบิ่งใน
ทำนายฝัน ปู่ว่าเบิ่งในทำนายฝันพี่น้อง ปู่เบิ่งในทำนายฝันให้ ถ้าฝันเห็นพญานาคนั่นก็คือ 125 แม่นบ่ปู่ 125 เลย
125
ถ้าใน 125 สองตัวมัก ถ้าตัดมักคู่ใดปู่
มักไอ้นี่แล้ว 51
มัก 15 51 นี่ บ่มัก 25 ติปู่
บ่ปานใด
โอ้ เอา ถ้าชุด 125 พี่น้อง ปู่มัก 51 15 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าขีดเน้นไว้ให้เอฟซี หากผู้ใดมักชุดนี้ อยากได้คู่เดียว อยากได้โตเน้นโตมักนี่พี่น้อง นะ ผู้ใดอยากความฝันที่ปู่เบิ่งจากทำนายฝัน ปู่เน้น 15 เด้อพี่น้องเด้อ 51 15 แล้วก็ชุด 596 นี่เน้นคู่ใดปู่
เอานำนั่นละ 596 สามตัวไปเลย
ถ้าสองตัวเลยปู่
สองตัว 96 มันตัว
96 ปู่ว่า 15 กับ 96 เท่านั้น ล่างกับ 06 กับ 17 เท่านั้น แค่นี้เนาะปู่เนาะ
แค่นี้ละ
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ปู่ธุดงค์กลางป่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคือบ่าวเฒ่าวัดจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไว้ก่อน
สั่งลอตเตอรี่เลย
หาลอตเตอรี่ไปเลย หาได้โชคเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผู้ใดมักหน่อยคู่กะ 96 15 เท่านั้น ปู่ว่า 96 กับ 15 กลับตัวนำ กลับตัวไว้ด้วยนะครับ ถ้าล่างกับ 06 กับ 17 นะครับผม บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปู่ครับผม สาธุครับปู่ ให้โชคให้หมานเนาะปู่เนาะ
มัน
มันๆ ปู่ว่าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ สวัสดีครับ